สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเจาะประเด็นค่ะ รายการที่นำเสนอประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ รวมถึงประเด็นที่คนกรุงเทพต้องรู้อย่างเจาะลึกและเข้าถึงรอบด้านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอริยนันท์ สัทธรรมสกุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะกรุงเทพมหานครมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบให้คนกรุงเทพพี่น้องประชาชนนั้นมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามนโยบายมหานครทั้ง 6 ด้านของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายด้านความปลอดภัย นโยบายมหานครแห่งความสุข นโยบายมหานครแห่งสีเขียว มหานครแห่งโอกาสของทุกคน ไปจนถึงมหานครแห่งอาเซียนค่ะ ซึ่งหนึ่งฟันเฟืองสำคัญนะคะที่จะทำให้กรุงเทพมหานครขับเคลื่อนสู่การเป็นนโยบายครบทั้ง 6 ด้าน นั่นก็คือการทำงานของข้าราชการประจำนำทีมโดยทางด้านของท่านปลัดกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นภาพของปลัดกรุงเทพมหานครคนที่ 16 ท่านสัญญาชีนิมิตนะคะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่ฤดูฝนแบบนี้นะคะ เราจะเห็นภาพของท่านนั้นลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องของการระบายน้ำอย่างใกล้ชิดด้วย ทั้งหมดก็เป็นการทำงานเพื่อพี่น้องคนกรุงเทพอย่างแท้จริงนะคะ ตลอดระยะเวลากว่า 36 ปีในการทำงานของปลัดกรุงเทพมหานครคนนี้ ท่านมีแนวทางในการที่จะทำงานและนโยบายต่างๆ เพื่อพี่น้องคนกรุงเทพอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะพูดคุยกับปลัดกรุงเทพมหานครคนที่ 16 กันค่ะ รายการเจาะประเด็นนะคะ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านปลัดสัญญาชีนิมิตรท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่กับดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอริยนันท์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะให้เกียรติรายการเจาะประเด็นมาร่วมพูดคุยที่ห้องทำงานส่วนตัวของท่านด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ ครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านปลัดก่อนเลยค่ะว่ากรุงเทพมหานครของเรามีนโยบายในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างไรบ้างคะท่าน
คือในฐานะข้าราชการประจำคนหนึ่งนะครับ ก็ต้องทำตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ที่ท่านรับปากกับประชาชนนะครับเลือกตั้งท่านเข้ามาในการที่จะดำเนินการในการเป็นผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ว่าท่านมีนโยบายเรื่องอะไรบ้างนะครับเราก็ได้เอานโยบายท่านมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมแล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็ตกประโยชน์ถึงประชาชนเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็เป็นหลักในการทำงานของข้าราชการประจำที่จะต้องดำเนินการตามอย่างนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างที่กราบเรียนเมื่อสักครู่ว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเองนั้นได้สัญญากับประชาชนมาแล้วจะทำอะไร
ค่ะ
กลไกที่ขับเคลื่อนงานต่างๆตามนโยบายท่านผู้ว่านั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการประจำที่ต้องดำเนินการตามนโยบายอยู่แล้วนะครับ เรื่องของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นเรื่องที่เป็นของเมืองใหญ่นะครับเมืองหนึ่งที่มีประชาชนอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ตามทะเบียนก็ประมาณ 5-6 ล้านคนแต่จริงๆแล้วมากกว่านั้นประมาณ
อืม
2-3 เท่าประมาณ
ค่ะ
12-15 ล้านคนนะครับแล้วก็คนที่อยู่ปริมณฑลต่างๆที่ใช้กรุงเทพมหานครเป็นทางผ่านเป็นที่ทำงานนะครับก็ใช้บริการของกรุงเทพมหานครตลอดต่อเนื่องมานะครับในการบริการตามนโยบายท่านผู้ว่านั้นผมคิดว่ามีความจำเป็นนะครับในเมืองใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เมืองเราเนี่ยเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับทราบข่าวว่าล่าสุดนี้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียนะครับ
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าสิ่งต่างๆเนี่ยครับก็มาจากนโยบายท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่งก็รับนโยบายมาจากทางภาครัฐบาลที่ต่างๆที่ทำงานประสานร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการที่จะทำงานร่วมกันในการที่ให้บริการประชาชนครับ
ค่ะ แนวทางหรือวิธีการที่เราจะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะผ่านทางนโยบายทั้ง6ด้านเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็หลักๆก็เรื่องของนโยบายเรื่องความปลอดภัยต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ที่อยู่เมืองหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการจะดูแลเรื่องภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นสาธารณภัยที่เราจะต้องดูแลป้องกันไว้นะครับในเบื้องต้นสองเรื่องของภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็เป็นนโยบายหลักที่จะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองหลวงขนาดใหญ่เกิดความปลอดภัยนะครับก็ดูแลในเรื่องของในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองนะครับก็รับนโยบายจากท่านผู้ว่ามาดำเนินการนะครับทางรัฐบาลบางส่วนที่ต้องดำเนินการไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสว่างต่างๆยามกลางค่ำกลางคืนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่จะต้องดูแลจุดอับจุดเปลี่ยวต่างๆที่ก็ทำกันมาตลอดนะครับเรื่องของไฟแสงสว่างมีการเพิ่มเติมในถนนสายหลักนะครับในการที่จะดูแลพื้นที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยเรื่องอื่นเรื่องของ จุดติดตั้งกล้อง CCTV ต่างๆนี่ครับก็ดูแลนะครับเพื่อให้อำนวยความสะดวกนะครับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ต่างๆที่จะดูแลความเคลื่อนไหวของเมืองดูแลเรื่องการจราจรต่างๆที่จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจจราจรเองหน่วยงานความมั่นคงต่างๆแต่ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ในการบริการประชาชนที่เป็นเมืองใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนต้องขอความร่วมมือประชาชนด้วยนะครับที่ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องเห็นอะไรที่สมควรจะแจ้งหน่วยงานต่างๆก็แจ้งเข้ามาได้เพราะว่า โดยลำพังบุคลากรกรุงเทพมหานครด้วยข้อจำกัดงบประมาณต่างๆนะครับก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นแล้วก็ทำงานขอความร่วมมือมาตลอดก็คือความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับเป็นกำลังหลักเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการประจำหรือข้าราชการต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสุขร่วมกันของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือข้าราชการอย่างเดียวเองทำงานก็คงจะไม่ได้ผลที่ดีนัก
ใช่ครับ
พี่น้องประชาชนเองก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะทีนี้นอกจากเรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยค่ะยังคงมีเรื่องเร่งด่วนอื่นๆไหมคะที่ประชาชนพี่น้องที่ต้องการให้ทางท่านปลัดเข้าไปดูแลแล้วก็ดำเนินการเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ในเรื่องปัจจุบันตอนนี้ก็ถึงฤดูฝนแล้วนะครับในเรื่องของภัยเรื่องไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือเรื่องของสภาวะอากาศที่ภัยแล้งนะครับอันนี้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
มาด้วยกันควบคู่กันในปีนี้ปริมาณฝนที่ตกมาก็ยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของภัยแล้งนะครับซึ่งเป็นนโยบายท่านผู้ว่าเองก็ได้กำหนดแล้วก็ไปช่วยในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตเองสำนักป้องกันภัยต่างๆนะครับสำนักสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือสำนักพัฒนาสังคม
ค่ะ
ก็ได้เข้าไปช่วยได้ดูแลในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำกิจการเรื่องการเกษตรซึ่งในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยครับมีพื้นที่เกษตรอยู่ประมาณแสนกว่าไร่นะครับ
ค่ะ
เป็นชุมชนไม่ว่าจะเป็นทางภาคตะวันออกของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็น สามวามีนบุรีหนองจอกลาดกระบังนะครับทางตะวันตกก็มีแถวหนองแขมนะครับ หนองแขมบางขุนเทียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ยังมีพื้นที่เกษตรอยู่อันนี้ก็ได้รับ การดูแลนะครับในเรื่องของภัยแล้งเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนั้นได้ประกอบสัมมาอาชีพได้อย่าง ปกตินะครับได้มีการดูแลเรื่องน้ำนอนคลองต่างๆมีการประสานนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน้ำเค็มในภาคตะวันตกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภัยแล้งในส่วนของการป้องกันน้ำท่วมนะครับทุกคนก็กังวลนะครับเราก็ดูแลในการเตรียมความพร้อมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เรื่องของคนนะครับเรื่องของทีมงานต่างๆขอความประสานร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในกรุงเทพมหานครเองหน่วยงานภายนอกเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรเวลาฝนตกทีน้ำรอระบายผิวจราจรนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นอาจจะรับผลกระทบกับประชาชนโดยตรงอันนี้กรุงเทพมหานครเองก็ได้มีการประสานอยู่แล้วตามนโยบายของภาครัฐทหารหน่วยต่างๆที่เข้ามาดูแลในพื้นที่ก็ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่จะทำให้พี่น้องนั้นได้รับความสะดวกสบายในการที่จะไปทำงานหรือปฏิบัติภารกิจประจำวันได้อย่างเต็มศักยภาพอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความสะดวกในกรุงเทพมหานครที่กรุงเทพมหานครนั้นได้ดำเนินการทำอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ยเราจะเห็นภาพของท่านปลัดเนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามดูบ่อยครั้งเลยทีเดียวเรียกว่าทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นยังไงบ้างคะท่านการระบายน้ำของพื้นที่กรุงเทพมหานครตอนนี้ค่ะ
คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นต้องยอมรับโดยกายภาพว่าอาจจะมีพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่บ้างนะครับแล้วก็เป็นเมืองน้ำเก่าแล้วปัจจุบันนี้เราก็มีการพัฒนาเมืองไปอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไปแทนที่น้ำก็มีที่อยู่น้อยลงนะเราก็ต้องจัดหาที่อยู่นะให้น้ำให้ได้ตามสมบูรณ์ในหลักวิชาการต่างๆเพื่อจะทำให้การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
ค่ะ ค่ะ
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใหญ่นะครับฝนตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นก็จะไปมีผลกระทบต่อการเดินทางในช่วงเช้าไม่ได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านน้ำไหลเข้าบ้านทำให้ประชาชนเสียหายหรืออะไรอย่างนั้นครับแต่เป็นเพียงว่าน้ำขังในผิวจราจรแล้วช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยการจราจรซึ่งมีการเคลื่อนตัวช้าอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้การเคลื่อนตัวช้าลงไปอีกนะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนที่มาทำงานในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นที่อาจจะกลับบ้าน
ค่ะ
ครับกลับบ้านได้ช้าลงเคยใช้เวลาในถนนผิวจราจรเนี่ยประมาณสัก1
ค่ะ
ชั่วโมงอาจจะใช้ถึง 2-3 ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเราก็พยายามไปแก้ไขในจุดต่างๆในพื้นที่ลุ่มต่างๆที่ผมลงมาในพื้นที่เนี่ยอยากจะไปดูในพื้นที่ว่าให้กำลังใจน้องๆที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่หรือเขตต่างๆที่เขาทำงานกันอยู่อย่างหนักนะครับให้เขามีกำลังใจว่าขนาดเราเป็นผู้บริหารกรุงเทพมหานครคนหนึ่งก็ต้องไปช่วยดูแลเพื่อจะอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้คลายกังวลนะครับว่าเวลาเขาเกิดเหตุต่างๆเนี่ยถ้ามีคนไปดูแลไปช่วยได้ทำแล้วทุกอย่างได้ดูแลอย่างดีตามนโยบายท่านว่าแล้วเนี่ยถ้ามันเกินกว่าก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็ได้ทำความเข้าใจประชาชนในเรื่องนี้นะครับเพื่อจะให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครนั้นไม่ได้ละทิ้งประชาชนไม่ได้
ค่ะ
ทำงานแบบปล่อยปละละเลยนะครับทุกคนตั้งใจที่จะทำงานตามนโยบายท่านผู้ว่าเพื่อจะให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุดและมีความสุขมากที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะตลอดระยะเวลากว่า30ปีที่ท่านลงพื้นที่ติดตามเรื่องของการระบายน้ำมาตลอดเลยท่านเห็นพัฒนาการมันเป็นพัฒนาการในด้านที่ดีขึ้นใช่ไหมคะเรียกว่ากรุงเทพเองเบาใจเรื่องของน้ำท่วมขังไปได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ทำพัฒนาการดีขึ้นมาตลอดนะครับผมเข้ามาทำงานตั้งแต่ปี 2522 ก็เห็นน้ำท่วมใหญ่นะครับในปี 2526 38 อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
หนักๆแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านผู้ว่าเคยพูดเสมอนะครับน้ำท่วมครั้งหนึ่งก็ใช้การ ทำงานในการที่จะแก้ไขเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัน
อืม
เป็นหลายชั่วโมง
ค่ะ
นะครับอย่างแถวถนนศรีนครินทร์ที่ท่านเคยยกปัญหามาอย่างเงี้ยตกมา100 กว่ามิลใช้เวลาประมาณ3 วันแต่ปัจจุบันนี้มันใช้เวลาแค่รอระบายในผิวจราจรครับประมาณ1
อืม
ชั่วโมงนะครับก็เรียบร้อยหายไปแล้วก็ความสูงของน้ำนั้นก็ความรุนแรงก็ลดลงนะครับเคยท่วมตก ความสูงเนี่ย 40-50 เซนตอนนี้เหลือประมาณ 10-15 เซนนะครับการจราจรก็ไปได้แต่ช้าหน่อยนะครับนั่นเองนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับทุกอย่างที่ทำนะครับถ้าได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับยกตัวอย่างเช่นเราไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะขยะก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำบ้านเมืองก็สะอาดขึ้นบ้านเมืองก็ดูดีขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราก็บ้านเราที่สวยงามอยู่แล้วมีเสน่ห์ในบางเรื่องอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันรักษาอย่างนี้ต่อไปนะครับประชาชนนั้นมีส่วนนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นน่าอยู่กรุงเทพมหานครนั้นน่าอยู่นะครับถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่น่าอยู่
อืม
นะครับ
จริงอย่างที่ท่านพูดท่านปลัดว่าเลยนะคะนอกจากมาตรการเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของฝนฟ้าอากาศต่างๆแล้วทั้งภัยแล้งทั้งเรื่องของน้ำนะคะเรายังมีนโยบายด้านอื่นๆยังไงบ้างคะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะท่าน
ครับ ครับ มหานครแห่งความสุขอะไรต่างๆนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พยายามจะจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับผลโดยตรงกับกิจกรรมไทยกรุงเทพมหานครที่จัดขึ้นนะครับในส่วนที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตลาดนัดในตามนโยบายของรัฐบาลด้วยของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับจะทำให้ประชาชนนั้นได้ไปจับจ่ายใช้สอยได้ไปดูบรรยากาศประเพณีไทยเดิมไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำต่างๆที่กรุงเทพมหานครมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่มีสินค้า ที่จะขายได้ตามชุมชนต่างๆก็เอามาทำเป็นโอท็อปหรือว่าแบบบางกอกแบรนด์อย่างเงี้ยนะครับเอาไปขายเอาไปทำอะไรเพื่อจะได้ให้ชุมชนนั้นมีการพัฒนาสินค้าโอท็อปต่างๆให้ดีขึ้นแล้วประชาชนจะได้อยู่ดีมีสุขเศรษฐกิจดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามทำแล้วก็พยายามทำร่วมกับหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ภาครัฐบาลเองที่จัดร่วมกันกรุงเทพมหานครเองที่จัดอยู่ต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นถนนคนเดินที่ถนนสีลมอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับนโยบายกรุงเทพมหานครก็เห็นว่าได้ผลนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอาจจะต้องพักไปแล้วก่อนเพราะว่าอาจจะไปทำให้อันตรายนะครับเวลาเราจัดเรื่องของระบบไฟฟ้าไปทางเดินต่างๆที่จะเป็นตลาดนัดต่างๆเนี่ยประชาชนไปเยอะแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องฝนตกฝนอะไรแล้วการระบายน้ำหรือการที่จะจัดตลาดในฤดูฝนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคได้ก็หยุดไปก็ไปอาจจะมีตลาดน้ำในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เคยจัดประจำอยู่แล้วสมมติยกตัวอย่างเช่นตลาดน้ำตลิ่งชันอย่างเงี้ยนะครับประชาชนก็ไปใช้ได้ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์มีความสุขนะครับไปดูแลพี่น้องประชาชนดูวิถีไทยนะครับว่าเคยมีตลาดน้ำเคยมีเรือพายเคยใช้คลองเป็น
ค่ะ
ที่สัญจรเมื่อก่อนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
เมืองไทยหรือกรุงเทพมหานครนั้นมีเสน่ห์นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวภายในเองนักท่องเที่ยวจากภายนอกก็ให้ความสนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้เมืองเรามีเสน่ห์ที่จะทำให้มีคนมาแล้วก็เป็นความสุขของประชาชนในการที่จะไปใช้ชีวิตแบบไทยๆเราครับ
ค่ะเห็นบอกว่าตลาดนัดชานกรุงนี่จะมีถึงหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยใช่ไหมคะท่านมีเป็นจุดไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำกันนะครับระหว่าง ทางภาครัฐบาลทางกรุงเทพมหานครทำกันล่าสุดนี้ก็จะไปจัดที่แถวเขตทวีวัฒนานะครับถนนสายอักษะนั้นก็ดำเนินการไปแล้วก็มีประชาชนไปใช้สอยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปจัดแถวทางตะวันทางด้านเหนือก็แถวแถว ศูนย์การค้าที่ไอทีนะฮะที่สแควร์แถวนั้นนะครับเราก็กำลังหาที่ดำเนินการที่อื่นอีกซึ่งมีเป้าหมายอยู่แล้วในการที่ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะให้บริการประชาชนในการที่จะ
ค่ะ
นำสินค้าในพื้นที่ต่างๆนั้นไปได้ขายกันนะครับ
อืม นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะท่านที่ครอบคลุมถึงนโยบายทั้ง6ด้านเห็นบอกว่ามีกิจกรรมเรื่องของเส้นทางจักรยานด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้ดำเนินกิจกรรมอันนี้นะครับล่าสุดเราเคยไป ทำ บึงรับน้ำที่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับเราก็พัฒนาบึงนอกจากใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็มาทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจตามนโยบายท่านผู้ว่าทำเป็นสวนปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็มีบึงน้ำอยู่ ล่าสุดเห็นศักยภาพว่าคนกำลังอยากได้ออกกำลังกายในพื้นที่ที่เรามีอยู่ทำให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนเมืองนะครับเราก็ใช้บึงอย่างแก้มลิงที่วารีภิรมย์
ค่ะ
ที่คลองสามวาที่ติดกับมินบุรีแถวนั้นนะครับมีพื้นที่ประมาณเกือบ100 ไร่นะครับแล้วก็เป็นระยะทางยาวรอบบึงเนี่ยนะครับมีน้ำสวยงาม ประมาณ 4.2 กิโลเราก็พัฒนาบึงเนี่ยนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับมีสวนเล็กๆแล้วก็มีเป็นทางจักรยานให้ประชาชนไปใช้แล้วก็ถวายไป
อืม ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วกับสมเด็จพระนางเจ้านะครับในวันที่ ครบพระราชสมภพท่านวันที่ 2 สิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีคนไปใช้นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ประมาณเป็นพันๆรายต่อวันนะครับแล้วก็รถติดมากประชาชนก็ไปใช้เยอะแล้วก็ผมไปสอบถามอย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
รถติดนั่นเลยก็ไปดูประชาชนบอกว่ามาใช้ที่นี่แล้วบรรยากาศดีนะครับอากาศดีแล้วก็ได้พักผ่อนหย่อนใจได้มาขี่จักรยานออกกำลังกาย บางคนปั่นถึง5รอบเป็นผู้หญิงมีอายุแล้วนะครับ5 รอบก็ประมาณ24
ค่ะ
5 20 กิโลนะครับ
อืม
ก็ได้มีพาครอบครัวมานั่งปิกนิกอยู่ริมน้ำต่างๆได้รับความสุขอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมหานครแห่งความสุขที่ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีโครงการหนึ่งที่จะถวาย นะครับวันที่2 กันยายนเนี่ยนะครับที่บึงแก้มลิงหรือว่าบึงหนองบอน
ค่ะ
ที่เรามีพื้นที่ตามโครงการพระราชดำริในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยอยู่ประมาณ 625 ไร่
อืม
ที่ใช้เป็นในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตามแนวทางพระราชดำริ
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเราใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมานานแล้วแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากในการแก้ไขเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็คิดว่าจะทำยังไงให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นเหมือนอย่างเดิมนะครับมีสวนมีต้นไม้
ค่ะ
ใช้เป็นอาคารกีฬาทางน้ำใช้เป็นศูนย์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านมีคุณอเนกอนันต์เกี่ยวในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับจัดนิทรรศการนะครับมีอาคาร
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของ การที่จะใช้เป็นเส้นทางจักรยานรอบบึงเช่นกันฮะมีต้นไม้ร่มรื่นท่านผู้ว่าไปดูแล้วนะครับเมื่อ 2-3 ครั้งแล้วก็ให้พัฒนา ตรงนี้นะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนอีกแห่งหนึ่งซึ่งรอบบึงเนี่ยจะสวยมากนะครับซึ่งท่านไม่เห็นว่าในกรุงเทพไม่น่ามีอย่างนี้ อยากเชิญชวนประชาชนไปดูนะครับแล้วตอนนี้มีคนเข้าไปใช้เสาร์อาทิตย์นี้ก็เหมือนเดิมมีเป็นพันๆคนรถเริ่มติดแล้ว
ค่ะ
เราก็ใช้เป็นเส้นทางจักรยานรอบบึงเนี่ยประมาณ4 กิโลเช่นกันสามารถปั่นจักรยานได้พาน้องๆไป จุดชมวิวอยู่ 5-6 จุดขึ้นไปดูจุดชมวิวได้มีต้นไม้สวยมากครับต้นไม้นี่โตแล้วเพราะว่าบึงนี้ใช้มาประมาณสักเกือบ20
อืม
ปีแล้ว
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็ใช้ อย่างเงี้ยสิ่งต่างๆที่เรามีกิจกรรมที่จะทำไงให้พี่น้องประชาชน ได้รับ ความสุขโดยตรงที่สามารถไปออกกำลังกายได้ตัวเย็นมีจักรยานคันหนึ่งก็หิ้วไปแล้วก็ไปปั่นได้เลยนะครับ 4-5 รอบออกกำลังกายทั้งอากาศทั้งต้นไม้ทั้งภูมิทัศน์ได้รับการดูแลอย่างดีจากกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรครับ
จะเห็นว่าทุกๆนโยบายนะคะทุกๆการดำเนินงานทุกอย่างก็ดำเนินไปเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อความสุขของคนกรุงเทพจริงๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับท่านปลัดกรุงเทพมหานครกันต่อถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญค่ะกับกิจกรรม BMA Sport Day นั่นเองค่ะ